แล้วไม่แปลกใจเลยนะคะว่า ทำไมพี่ๆทุกคนรักพี่หนูกับพี่ปายมากเพราะว่า เขาสม่ำเสมอเขาเสมอต้นเสมอไปเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะพี่แก๊ปเหมือนกันเห็น เสียแล้วผีบาผีบองสิแต่พี่แก๊ปใจใจใจจริงอ่ะ พี่แก๊ปรู้แหละน้องก็รู้ ว่าพี่แก๊ปเป็นห่วงน้องมาก เพื่อน เจ้าเกายังไงแก๊ป
เกาขา
บอก <laughs> ว่าเป็นเกาอันเกาพอลุง แหละพี่แก๊ปตอนก่อนน้องจะรู้อ่ะ น้องอ่ะวันที่น้องเป็นลมอ่ะโอ้ไอ้แก๊ป เออว่ะ อ้าวเอาเขาบอกเขาบอกตอนแล้ว
บอกได้ไหม บอกเลย
อืม
เอาพูดออกมาเป็นอะไร
บอก
เป็นอะไรวันนั้นเป็นลมเป็นอะไร
บอก
เอาพูดเทวีซี
ไม่
ให้ไหม พูดสิ
โอ้ยขอเป็นคนที่น้ำตาเต็ม
เป็นอะไรเป็นอะไรวันนั้นน่ะเอาพูดพูดดิ ร้องไห้ทุกคน เป็นอะไรเป็นอะไร พูด
เจ้าสิมาเปิดเพลงอีหยังเนี่ย
เอามันช่วยได้ฟิวอะ
บอกเขาไปอยากเห็นเห็นเอฟซีเห็นน้ำตา
ร้องไห้ครับร้องไห้วันนั้นผมก็ หลายๆครั้งที่ผมไปกับน้องแอมนะครับคือน้องเนี่ยจะใช้คำว่า ขี้โลกก็ว่าได้นะครับน้องน้องขี้โลกนะครับใช้คำนี้เนาะ ทีนี้วันนั้น ที่เราไปเล่นอยู่โกกอีดกสระบุรีนะครับวันนั้นคือเป็น ผมเนี่ย จะเป็นคนที่ใช้พลังงานเยอะมากในการเล่นคอนเสิร์ต วันนั้นเหนื่อยมาก แล้วผม แต่ก็ต้องสปิริตคือเราต้องทำเพราะมันเป็นหน้าที่ วันนั้นผมร้อง เพลงน้องอมแอมซึ่งเป็นคีย์ผู้หญิงบืนตาย แบบเหนื่อยสุดๆทั้งเป็นห่วงทั้ง คือวันนั้น หลังจากร้องเสร็จ เขาพี่พี่สิครับแล้วผมวิ่งลงวีทีเลย
อ่า
แล้วก็ไม่ ขอใครจะว่าอะไร ขอถ่ายรูปหน่อยครับขอถ่าย ผมก็บอกพี่ขอโทษขอโทษนะครับขอโทษนะครับซึ่งผมไม่สามารถถ่ายรูปกับพี่ๆได้เพราะว่าน้องไม่สบายผมก็รีบขึ้นรถแล้วก็ไปหาหมอเลย วันนั้นน้องเข้าห้องไอซียู
จำจำได้ปะเขาจะเอาอย่างว่าแบบ มันมันเป็นเครื่อง
แบบ
เข้าไปอ่ะน้องบอกว่า อ่าคุณหมอคะตอนนั้นแบบไม่ไม่ไหวแล้วแบบอีกอีกนานไหมคะกว่าคุณหมอจะมาเพราะว่าไม่นานครับไม่นานนะสันบอกว่าหนูก็เลยบอกคือแบบหนูหนูเสียใจขาดแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว ตอนนั้นอ่ะคิดหอดคิดหน้าหนาใหญ่หนาใหญ่ลอยมาเลย